สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ มาพบกับครูนะคะในคลิปนี้ ในคลิปนี้นะคะเรายังจะอยู่ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนการทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยใช้วิธีการคูณไขว้นะคะ การทำตัวส่วนให้เท่ากันนั้นนะคะ เราก็จะใช้ในการเปรียบเทียบเศษส่วน แล้วก็ใช้ในการบวกเศษส่วนลบเศษส่วนด้วยนะคะ อ่ะ การทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยวิธีการคูณไขว้ทำยังไง วันนี้คุณครูจะพาทำนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างตัวแรก ครูจะยกตัวอย่างตัวเลขสองจำนวนนะคะ เศษส่วนสองจำนวน ก็คือตัวที่หนึ่ง หนึ่งส่วนสาม กับ สามส่วนห้า อ่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าตัวส่วนมันยังไม่เท่ากัน คือตัวแรกคือตัวที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสาม ตัวที่สองจะเป็นห้า ซึ่งยังไม่เท่ากัน วันนี้นะคะคุณครูจะพามาทำให้มันเท่ากัน อ่ะ ไปดูกันเลย วิธีทำให้เรายกตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งคือตัวนี้ ยกลงมานะคะ หนึ่งส่วนสาม เมื่อยกลงมาแล้วให้ใส่เครื่องหมายคูณ ให้ทั้งบนและล่างนะคะ คือเศษกับส่วนนั่นเอง แล้วคูณกับอะไร คูณกับอะไร คูณกับตัวส่วนของตัวที่สอง อ่ะ ตัวที่สองเราอยู่นี่ ตัวส่วนคือห้านั่นเองนะคะ ยกห้าลงมาเลย ทั้งเศษและส่วน อ่ะ เสร็จแล้วเชื่อมด้วยคำว่ากับ อ่ะ เมื่อยกตัวแรกมาแล้ว เราก็ต้องยกตัวที่สองมาด้วย นั่นก็คือ สามส่วนห้า ยกมาแล้วใส่อะไรนะคะ ใส่เครื่องหมาย คูณ ทั้งเศษและส่วน อ่ะ ในเมื่อตัวแรกคูณกับตัวส่วนของตัวที่สอง แล้วตัวที่สองก็ต้องคูณกับตัวส่วนของตัวแรกนะคะ ก็คือเลขอะไรเอ่ย เลขสามค่ะ คูณให้ทั้งเศษและส่วนนะคะ ทีนี้เรามาหาคำตอบกันเลย อ่ะ เอาตัวแรกก่อน บนคูณบน หนึ่งคูณห้าเป็นห้า ส่วนด้วยสามคูณห้าเป็นสิบห้า เชื่อมด้วยคำว่ากับ อ่ะ ต่อไปตัวที่สอง สามคูณสามเป็น เก้า ส่วนด้วย ห้าคูณสามเป็น สิบห้า อ่ะ เห็นหรือยังคะว่าตัวส่วน เท่ากันแล้ว อ่า เรียบร้อย หนึ่งข้อ เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อ เพื่อความเข้าใจนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่าง อ่ะ สิบเอ็ด ส่วน สิบสอง กับ เก้า ส่วน สิบ อ่า คุณครูจะยกตัวอย่างแล้วนะคะ อ่า ลำดับแรก เห็นตัวเลขปุ๊บ ยกตัวที่หนึ่ง ลงมา คือเลข สิบเอ็ด ส่วน สิบสอง ยกลงมาแล้วใส่เครื่องหมายให้ ใส่เครื่องหมายอะไรคะ คูณทั้งเศษและส่วน ตัวที่หนึ่งคูณกับตัวส่วนของตัวที่สอง อ่า ตัวส่วนของตัวที่สอง คือเลข สิบ อ่า ใส่ลงไปทั้งเศษและส่วน เชื่อมด้วยคำว่า กับ อ่า ตัวแรกโดนยกมาแล้ว ต่อไปยกตัวที่สองคือเลข เก้า ส่วน สิบ ยกมาแล้วใส่เครื่องหมาย คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เมื่อเสร็จแล้ว คูณด้วยอะไร คูณด้วยอะไร ตัวแรกคูณด้วยตัวส่วนของตัวที่สอง ตัวที่สองก็ต้องคูณด้วยตัวส่วนของตัวแรก นั่นก็คือเลข สิบสอง ส่วน สิบสอง อ่า เสร็จแล้วหาคำตอบนะคะ สิบเอ็ด คูณ สิบ เป็น หนึ่งร้อยสิบ ส่วนด้วย อ่ะ สิบสอง คูณ สิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เชื่อมด้วยคำว่า กับ อ่า ตัวที่สองคือ เก้า คูณ สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยแปด ส่วนด้วย อ่า สิบ คูณ สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า เป็นไงบ้าง ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันเลย อ่ะ วิธีของคุณครูนะคะ เป็นการคูณไขว้นะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการเปรียบเทียบเศษส่วน บวกเศษส่วน แล้วก็ลบเศษส่วนนะคะ อ่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะพาไปทำแบบฝึกหัดนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนในคลิปถัดไป นะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย